ถ้าคุณเกิดดันไปปิ๊งผู้ชายสักคนหนึ่งเข้านะคะ แล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ยหันมาสนใจคุณในเวลาอันรวดเร็วนะคะ ภายใน 10 นาทีนี่คือ 4 step ที่คุณต้องทำอย่างแรกนะคะ ให้คุณส่งสายตาของคุณไปที่เขานะคะ เชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะต้องรู้ตัวว่าคุณน่ะมองเขาอยู่นะคะ ให้คุณส่งสายตาไปเป็นพักๆนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ก็คือ พอเขาเริ่มสนใจคุณแล้ว คุณกับเขาได้มีการแบบว่าเดินเข้ามาคุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ ให้คุณพูดในสิ่งที่เขาสนใจ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเขาสนใจเรื่องอะไร คุณก็ชวนคุยในเรื่องนั้น แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาสนใจเรื่องอะไรนะคะ ก็ให้คุณพูดในสิ่งที่คุณสนใจ เวลาคุณพูดในสิ่งที่คุณสนใจ ชวนเขาคุยเรื่องนั้นน่ะ คุณจะมั่นใจแล้วคุณจะดูน่าสนใจในสายตาเขาขึ้นมาทันที ต่อมา step ที่ 3 ก็คือแสดงความมั่นใจในสิ่งที่เราพูดออกไปให้มันมั่นใจมากไปกว่าเดิมอีก เพราะว่าเวลาผู้หญิงพูดอะไรออกไป แสดงท่าทางอะไรออกไปนะคะ ใช้สายตาสบตาไปที่เขา มันจะดูมีเสน่ห์ มันจะดูมีออร่า มันจะดูโดดเด่นน่าสนใจขึ้นมาทันที สุดท้ายนะคะ ปิดท้ายด้วยการพูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันโดนใจเขา แตะใจเขา touch ใจเขานะคะ เป็นคำถามที่แบบพิเศษมากๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยสนใจแล้วก็ใส่ใจในตัวเขาค่ะ และเนี่ยก็เป็น 4 ขั้นตอนนะคะ ที่ฟ้ามั่นใจว่าถ้าคุณปิ๊งใครปุ๊บแล้วคุณทำ4 step นี้นะ รับรองเลยว่ายังไงผู้ชายคนนั้นนะคะ ไม่หลุดมือคุณแน่นอนค่ะ